กล่องแดงๆเนี่ยคุ้นๆนะ
คุณสิผมไปลืม cancel ผมไปลืมยกเลิกก็เลยจะบอกอะไรกันครับนี่
<laughs> 2 เดือนติดเลย
มา2 เดือนเลยขอ
ของเก่ายังกินไม่หมดเลย
งเดิมยังกินไม่หมดอันนี้มาอีกแล้วไอ้กล่องแดงๆนี้นะครับ Japan Crate แต่ว่า
เอายังไง
ตอนนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นเทศกาล SAKURA บาน
โอ้
คุณ
ย
เคยได้ยินไหม
เค
ฮานามิ
ยฮานามิเขาเก็บรุ่งรวยเพื่อน
ไม่ใช่ <laughs> ฮานามิที่เขาเรียกว่าเป็นเทศกาลชมดอกไม้
เอาเหรอ
เขาก็จะไป
เออ
ดูดอก SAKURA ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับ
ของในกล่องนี้อีกแล้ว
ของในกล่องนี้แล้วก็รวมไปถึงของที่วันนี้เราจะกินกันด้วย
มันคืออะไรเดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกับช่องของ
อาจารย์เกษม
เกษมนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะคุ้นเคยกันดีแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใน วันนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เราก็จะมา
ใช่ใช่
รีวิวอันนี้
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
มันต้องใช่แล้ว อันนี้คือเป๊ปซี่เขาเรียกว่าเป๊ปซี่ฮารุอิชิบัน
อีกรอบอีกรอบ
เป๊ปซี่ฮารุอิชิบัน
ฮารุอิชิบัน
อิชิบันก็คือเป๊ปซี่ที่ออกมา
เออนี่ผมรู้ไม่ต้องอธิบายผมรู้อิชิบันนี่คือชาเขียวยี่ห้อหนึ่งในประเทศไทยใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นมันบะหมี่
นั่นมันอิชิตัน
โอ้โห แม่
อาจารย์นึกไปถึงอะไรนะ
นึกถึงบะหมี่เลข8อ่ะ
อ๋อฮาจิบังโด
เออ แต่นี้ไม่ใช่นะอันนี้เรียกว่าฮารุอิชิบันก็คือเป๊ปซี่
อ่า
SAKURA
เฮ้ยมันจะมีกลิ่น SAKURA อ่ะ
ต้องลองดูบางคนบอกว่าเป็นกลิ่น SAKURA บางคนบอกเป็นกลิ่นบ๊วย
อ้วนไหมอ้วนไหมอ้วนไหม
ไม่อ้วนเพราะว่าขวดนี้มัน ปกติขวดนี้เนี่ยมัน 490 มิลลิลิตร 490 ml
ครับ อ่า
มันจะอยู่ที่ประมาณ 47 กิโลแคลอรี่แค่นั้นเอง
เฮ้ยก็กินได้สิ
กินได้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวที่เรารีวิวเมื่อเดือนที่แล้วอะ
น่าสนใจ
น่าสนใจทีนี้
มันก็เต็มกล่องอ่ะ
ประเด็นมันคือขวดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยมันก็คือออกมาก็จะมีลายลวดลายที่เป็นลวดลาย
ครับ
SAKURA
สวยสวย
เพราะว่ามันเป็นช่วงของดอก SAKURA บาน
นี่เขาไปหยิบดอก SAKURA มาเลยนะมาแล้วก็มาแปะแปะแปะที่ขวด
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือน้ำมันก็ต้องเป็นสีชมพูด้วย
เออไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงนะ
รสชาติบางคนก็บอกเหมือนคล้ายๆบลูบางคนบอกคล้ายๆรูทเบียร์
ลองเลยไหม
ลองดูเลยอ่ะ
อุปกรณ์มา
อุปกรณ์มาครับอุปกรณ์มาแล้วครับ
อย่างรวดเร็ว
วันนี้เราจะเป็นแก้วทรงแบบนี้นะ
เฮ้ยแก้วดูสวยอะแก้วสวยอะ
<laughs> เราไม่ได้เป็นแก้วไวน์อีกต่อไปไม่ได้เป็นแก้วแชมเปญแก้วไวน์แบบคือจริงๆถ้าเป็นในญี่ปุ่นเขาขายกันขวดละ140 เยน
เฮ้ย
140 เยนนี่ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ40 บาท
เฮ้ยก็ถือว่าแพงนะ
แพงไหมแต่ว่าถ้าสมมติอยากจะถูกนี่เขาบอกว่าให้ไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะเหลือแค่80
แพงนะ
เยน
อ๋อ
ก็เหลือขวดหนึ่งประมาณ20 บาททีนี้คุณสังเกตไหม ตัวขวดเป๊ปซี่อันนี้เขาจะเขียนว่าอะไร คุณเห็นไหมเขาเขียนว่าอะไร
PEPSI J-COLA
เออทำไมต้อง J-COLA คุณทราบไหม
ไม่ทราบ
เออ J-COLA เนี่ยแปลว่าเป็นโคคาโคล่าที่เป็นรสชาติ J นี่คือ Japan
รสชาติญี่ปุ่น
รสชาติญี่ปุ่นเฉพาะคนญี่ปุ่นเท่านั้นที่ได้กินกลิ่นเป็นไง
กินบ๊วย
กลิ่นบ๊วยเลยใช่ไหม
กินบ๊วยอ่ะมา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 
เพราะฉะนั้นมาลองดู ดูฟองมันเป็นไงฟองเยอะไหม
อ่า
เฮ้ ย ขวดนี้มัน490คราวก่อนเรากินอีกยี่ห้อหนึ่งมันเท่าไหร่นะ100กว่าใช่ไหม
เป็นขวดอลูมิเนียมนะ
แต่เป็นขวดพลาสติก
คือเราจะบอกคุณผู้ชมว่าเราขี้โกงนิดนึงแอบเอาไปแช่ตู้เย็น
ว่า อ๋อ
เพราะว่า ไอ้เครื่องดื่มพวกนี้มันไม่แช่ตู้เย็นมันไม่อร่อย
อ่า
อ่า
ฟองไม่เยอะมากเหรอฟองเยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ทีนี้ J-COLA มันไม่ได้มาด้วยความบังเอิญนะ
มันมายังไงฮะ
เขาก็มีการไปทำวิจัย
เอ้ยดูเป็นวิชาการ
เขาไปทำ ใช่เขาไปทำวิจัยแล้วเขาก็ไปดูว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย ต้องควรจะกินรสประมาณไหนคนญี่ปุ่นชอบขนาดไหน
อืม
อืม
เชียส
นี่เรากิน SAKURA กินมัน fruity มากๆเลย พูดถึงกลิ่นก่อน
เอออธิบายไม่ถูก
เหมือนยาแก้ไอเลย
มัน ไม่หวานไม่หวาน
ไม่หวานมาก
จืด
กลมๆนะรสกลมๆไหม รสวานิลาวานิลานะ มีกลิ่นวานิลาคุณเคยกินยาลดไข้เด็กไหม
เหมือน มันขมขมนิดนิด
เอาขมๆด้วย
แล้วคือ
อ๋อ
เหมือนน้ำอะไรมาผสมโซดา
เหมือนเชอร์รี่ไหมคล้ายๆเชอร์รี่ เหมือนในที่เขาผสมในยาแก้ไอเด็กหรือว่ายาแก้ไข้เด็กอ่ะ
อืมไม่มัน
โอ้มันซ่านะนึกถึงวัยเด็กเลยแต่เป๊ปซี่มันจะซ่ากว่าใช่ไหม
มันเออเราต้องหยอดเกลือป่ะเขาบอกกินเป๊ปซี่ให้หยอดเกลือไหมฮะ
อืม อันนั้นคือตอนท้องเสียหรือเปล่า แต่สีมันสวยนะ ผมว่าสีมันสวย
คือคือ
สีมันชมพูใส
คือ คือยังไงดีอะ ไม่
ๆแย่ไหม
ไม่ถูกปาก
ไม่ถูกป่ะ <laughs> แย่ไหม
ไม่ถึงกับแย่อะ
กินได้ไม่แย่
กินได้แต่ว่าไม่ถูกปาก
แต่ไม่ได้ถูกปากคนไทยเพราะว่าเขาอย่างที่บอกแต่เราต้องไปกินอันที่เป็นรสสีดำอ่ะ
อืม J-COLA
J-COLA คือเขาไปทำการวิจัยมาแล้ว
อืม
คนญี่ปุ่นบอกว่าควรจะซ่ากว่านี้หน่อยเขาก็เพิ่มซ่าแล้วเขาก็ไปดูว่าซ่าประมาณนี้โอเคแล้วหรือยัง
อืม
อันนี้คือรสแบบคนญี่ปุ่นเลยแล้วยิ่งเป็น SAKURA เป็นลาย SAKURA อย่างนี้ด้วยเป็นกลิ่น SAKURA ออกมาช่วงฮานามิ
หยอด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 น้ำตาลลงไปหน่อย
เดี๋ยวน้ำตาลมันไม่ค่อยหวานมาก
เออหยอดน้ำตาล ใส่น้ำเชื่อมเนี่ยลงไปหน่อยนึงมันน่าจะอร่อยกว่านี้
คือจริงๆบางคนก็บอกกลิ่นเหมือน root beer บางคนบอกกลิ่นเหมือนบ๊วยบางคนบอก
ไม่อะเออ
กลิ่นเหมือน
มันมีคล้ายๆบ๊วย
มี
บ๊วย
citrus หน่อย
ไปปลายบ๊วยอ่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มี
มันคืออะไรไปปลายบ๊วย
เชอร์รี่เขาบอกมันเป็นตัวแทนของ SAKURA
เออ
ฮารุอิชิบันเออแล้วก็ตัวขวดเองก็ การออกแบบเขาจะเรียกว่า The Great Wave of Kanagawa เป็นภาพของศิลปินชื่อดังเลยนะ เขาจะมีคุณดูนะ มันจะมีคลื่น เห็นไหมมันจะมีคลื่น
อ่าเอ้ยทำไมนี่
แล้วก็จะมี SAKURA ที่พลิ้วไหว
ตัวอักษรจีนนะ
ตัวอักษรคันจิตัวนี้เขาบอกว่าฮารุอิชิบันไง
อ๋อเหรอ
ฮารุอิชิบันก็คือ SAKURA
อืม
เป๊ปซี่ซากุระ จริงผมไม่รู้นะ
อืม
ผมอ่านภาษาจีนอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะใคร
ไม่แล้วคือผมไม่เคยดมกลิ่น SAKURA ด้วย SAKURA มันเป็นยังไง
มันบ๊วยไง
แล้วมีกลิ่นไหม
cherry blossom กลิ่นเชอรี่เหรอ
อ่ะกินให้หมดเลยมา
กินให้หมดเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า
อึกเดียวฉลอง อะไรนะ
อูคิโยอิ
อูคิโยอิ
คือภาพเนี่ย ภาพวาดก็คือ SAKURA ที่พลิ้วไหวตามคลื่นมันจะมีคลื่นSAKURA โบกพลิ้วไหวตามคลื่น นี่แหละก็คือ
โอโอเค
<laughs> Japan and Joy Cola อ่ะลองหมดเลยนะหมดเลย
อ้าว ไปฮะหมดเลยฮะ
รสมันแปลกมากเลย
ก็มันซ่า
ซ่ามาก
ซ่า
ซ่าแล้วก็มีกลิ่น
ซ่า
แปลกๆ
แต่ไม่ถูกปาก
ไม่ถูกปาก <laughs> กลิ่นมันเหมือนยาแก้ไข้เด็กอ่ะ
ไม่ถูกปาก
กลิ่นเหมือนยาแก้ไข้เด็กจริงๆคอลเลกชันที่เป็น SAKURA เนี่ยเริ่มปีแรกปี 2016
เฮ้ย นี่เราถ่ายทำปี 2019
2019 กว่าเราจะถ่ายกว่าเราจะออกนี่ไม่รู้ตอนนี้เดือนอะไรไปละ
อาจจะเป็น 2020 2021 แล้ว
<laughs> อาจจะ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงขนาดนั้น
ตอนนี้ก็คือออกมาทั้งหมด 3 รุ่น แล้วก็ปีนี้ปี 2019 เขาก็ไปเอาย้อนเอาปี 2016 เนี่ยกลับมา เหมือนกับเอามา reuse ไอ้เจ้ากลิ่นและรสแบบนี้
อืม
แต่ไม่ถูกปาก
โอเคโอเคไม่ถูกปากแต่ก็โอเคอ่ะ
ไม่ถูกปาก ไม่แย่
ไม่แย่
โอ้ โอ้
ไปดีกว่าไหม
มันซ่ามากนะ โอเค ยังไงอย่าลืมนะครับ
ไปดีกว่า
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ต้องบอกอย่างนี้ครับ
อยากยังไงฮะ
ต้องบอกว่า
แหม <laughs> ยังไม่ชินยังไม่ชิน
เพื่อ ยังไม่ชินเพื่อว่าเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆออกมา
ยังไม่ชิน
คุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาด
ใช่ฮะแล้ว
ติดตามเราไป
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอา item อะไรมากินอีก
ก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะ
ติดตาม ไปกันดีกว่าฮะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
พร้อมกับ เป๊ปซี่ J-COLA
J-COLA ที่เป็นฮารุอิชิบัน
ไปครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม